โอเคค่ะทุกคนพร้อมหรือยังตอนนี้กี้กำลังจะพาทุกคนขึ้นไปดูในส่วนของ เจดีย์ที่วัดมเหยงคณ์แล้วนะคะเป็นเจดีย์ช้างล้อมนะคะอย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเจดีย์องค์นี้นะคะคือสร้างน่าจะสร้างเป็นองค์แรกๆเลยนะคะเหมือนกับว่าสร้างวัดมเหยงคณ์ขึ้นมาเนี่ยเจดีย์เนี่ยสร้างก่อนนะคะโดย เจ้าสามพระยา ท่านทรงได้แบบนะคะมาจาก เขาเรียกอะไรนะลังกานะคะอย่างที่กี้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่า พระเจ้าอะไรนะคะพูดชื่อไม่ถูกแล้วนะคะพูดอีกทีก็ไม่ถูกแล้วอะ ที่ท่านไปรบนะคะแล้วก็ใช้ช้างเป็น สัตว์พาหนะของพระองค์นะคะช้างของท่านเนี่ยชื่อว่ากุณฑล นะคะดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นที่มาว่า ก็เลยเอาช้างเนี่ยมาเป็นเขาเรียกอะไรนะมาเป็นสัตว์ที่อยู่ล้อมรอบในส่วนของเจดีย์ในการสร้างวัด แล้วก็เจดีย์แห่งนี้เนี่ยมันจะได้รับอิทธิพลหรือว่าศิลปะมาจากทางตั้งแต่ยุค ศรีสัชนาลัยสุโขทัยอย่างที่กี้บอกว่า อาณาจักรพวกนี้นะคะก่อนหน้าที่จะมาเป็นอยุธยาของเราเนี่ยนะคะโซนบนๆไปเนี่ยคือเลยเหนือแล้วขึ้นไปเนี่ยเขาจะค่อนข้าง ให้ความเคารพกับสัตว์ ที่แบบเขาเรียกมีบุญคุณน่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นช้างม้า หรือว่า แม้กระทั่งสัตว์ในตำนานอย่างพญานาคอะไรเงี้ยเราจะเห็นว่าวัดทางนู้นน่ะจะเป็นแนวๆนั้นเกือบจะทั้งนั้นเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยอยุธยาเราเองเนี่ยที่มี ลักษณะเจดีย์ที่มีช้างล้อมแบบเนี้ย กี้ก็เพิ่งจะเห็นที่วัดมเหยงคณ์เนี่ย ที่เดียวนะคะ แล้วก็ที่วัดธรรมิกราชเนี่ยจะเป็นสิงห์ล้อม วัดแม่นางปื้มก็เป็นสิงห์ล้อมเหมือนกันนะคะ แล้วก็ส่วนที่อื่นนะ เจดีย์ที่อื่นๆไม่มีอะไรล้อมนะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นพระพุทธรูปล้อมๆใช่ไหมคะแล้วก็เหมือนกับเป็น อย่างเจดีย์พระปรางวัดราชบูรณะ ก็มันก็ไม่ได้ล้อมอยู่ข้างล่างนะมันเหมือนกับไปล้อมอยู่ข้างบนยอดปลายนะคะมันคนละส่วนกันค่ะคนละอย่างกันอันนี้เราพูดถึงในมุมที่ว่ามันเป็นลักษณะของ ช้างที่ล้อมอยู่ในส่วนของฐานของพระเจดีย์ฐานเลยตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยม แต่ กี้ขออนุญาตทุกคนจริงๆนะคะเนื่องจากว่า หญ้ามันจะค่อนข้างขึ้นสูงนะคือกี้ไม่อยากเดินไป นะคะแต่จะบอกให้รู้ว่ากี้เคยเดินไปข้างหลังมาแล้วกี้ก็เลยจะรู้ว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แหละนะคะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วก็มีช้างแบบนี้ล้อมแบบนี้เลย แล้วช้างทุกตัวที่อยู่ล้อมรอบเนี่ยอยู่ในซุ้มจรนำด้วยนะคะซุ้มจรนำคืออะไร ซุ้มจรนำก็คือการก่อ เขาเรียกการทำปูนขึ้นมาครอบในส่วนของสัตว์ ที่อย่างที่เจดีย์นี้ก็คือช้างใช่ไหมคะคือเขาทำซุ้มขึ้นมาทำเป็นแบบเป็นปูนอ่ะเป็นช่องอ่ะสำหรับให้สัตว์ให้ช้างเนี่ยอยู่ในล็อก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 ของแต่ละตัวเองเนี่ยแหละเขาเรียกว่าซุ้มจรนำนะคะซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้ใช้กับ ช้างเสมอไปนะคะอย่างที่ ที่ไหนนะ วัดบางที่อย่างเงี้ยที่มีพระพุทธรูปอยู่ในกรอบๆแบบนี้เขาก็จะเรียกว่าจรนำเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ บันไดทางขึ้นนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกัน นะคะ ก็ถ้าเกิดจะดูรอบๆนะคะเราไปดูจากด้านบนนะคะแต่กี้ขออนุญาตจริงดูมันหญ้ามันขึ้นเยอะนะคะที่นี่เขายังไม่ได้มาตัดหญ้านะ โอเคขึ้นมาเลยค่ะอันนี้คือ ไม่ต้องตกใจนะคะว่าอันนี้คืออะไรนะอันนี้มันคือยอดเจดีย์หักลงมาเนี่ยค่ะ นอนแอ่งแมงอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ ไม่สงสัยก็คือดูจากลักษณะก็คงหล่นลงมานานแล้วจริงๆนะคะดูจากลักษณะเห็นไหมคะคงหล่นมานานมากแล้วจริงๆอะนะคะแล้วก็ พอเราเดินเข้ามา แล้วนะคะที่ขึ้นมาจากด้านหน้านะ จากด้านหน้าเนี่ย ในส่วนของเจดีย์ทรงระฆังเนี่ยนะคะทุกคนเห็นปะ โอเคยอดมันหักลงไปแล้วนะ ตรงด้านที่เป็นฐานตรงนี้เห็นปะมันเป็นกลมกลมเห็นปะ ขึ้นไปแล้วพอมาถึงตรงชั้นเนี้ย รอบๆเนี่ยจะเป็นพระพุทธรูป พระพุทธรูปเนี่ยก็จะอยู่เรียงรายล้อมรอบในส่วนของเจดีย์เลยนะ เนอะ ไม่เคยเห็นเจดีย์แบบนี้จริงๆนะคะเนี่ยน่าจะมีที่วัดมเหยงที่เดียวแน่ๆเลยนะมีพระพุทธรูปอยู่ในแบบนี้แล้วก็ มีกรอบล้อมมีช่องก็น่าจะเป็นจรนำเหมือนกันนะคะ แต่ตรงเนี้ยช่องเนี้ยจะใหญ่กว่าเขาพิเศษ กี้ไม่รู้ว่าในเนี้ยก่อนหน้านี้มันเป็นอะไรมาก่อนนะ ในช่องเนี้ยมันใหญ่กว่าชาวบ้านเขาหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างบนเห็นไหมคะตรงนั้นแอบมีให้เราเห็นเห็นว่าชั้นนั้นเห็นไหมคะดำๆอ่ะ รอฐานเนี่ยรองด้วยกลีบบัวเห็นไหมคะ คือเวลาผ่านไปนานแล้วนะคะ เห็นให้เหลือแค่นี้ก็ถือว่าเก่งแล้วอ่ะนะคะ คือตอนใหม่ๆคงสวยงามมากเลยเนาะ อ๋อกี้ลืมบอกไปทุกคนเห็นทางลงไหมเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ที่นี่มีทางขึ้นทางลง4ทางนะคะ เห็นไหม เนี่ยค่ะมีทางขึ้นทางลง4ทาง แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณแพลนไปจากทางด้านข้างนี่เห็นไหมชัดเจนเลย ก็จะมีในส่วนของเนี่ยเห็นไหมช้าง อยู่ในซุ้ม จรนำทั้งหมดเลย มีประวัติอยู่ตรงนั้น เราจะลงไปดูกันไหม ใช่ไหมคะ มีประวัติก็ดูประวัติเขาหน่อยละกันจะได้ไม่พลาดนะ สองตรงด้านหลังในส่วนของ เจดีย์ช้างล้อมตรงนี้มีเจดีย์ลายอยู่2องค์นะคะเห็นไหมคะด้านนี้กับด้านนี้นะ เนี่ยค่ะเจดีย์ลาย กี้มาดูประวัติแป๊บนึงนะ ทุกคนดูช้างล้อมไปก่อนนะสวยจังเลยเนาะ คือมันสวยแบบคลาสสิกอะ เจดีย์ประธานนะคะทรงระฆังตั้งอยู่บนฐานประทักษิณรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีบันได4ด้าน ที่ฐานประทักษิณประดับด้วยประติมากรรมรูปช้างอยู่ภายในซุ้มจรนำเห็นไหมอย่างที่กี้บอก ด้านละ20ตัวด้านละ20ตัวหมดนี่ก็คือ80ตัวนะคะซึ่งเป็นลักษณะที่ได้รับอิทธิพลมาจากเจดีย์ในประเทศศรีลังกานะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับคติเรื่องช้างหนุนศูนย์กลางโลก ฐานชั้นบนรองรับองค์เจดีย์ประธานประดับด้วยพระพุทธรูปปูนปั้นเห็นไหมคะที่กี้บอกเมื่อสักครู่นี้เห็นปะรอบๆจะมีพระพุทธรูปปูนปั้นรอบเลยนะคะมีจำนวนอยู่20ซุ้มนะคะคือพระพุทธรูปก็อยู่ในซุ้มเหมือนกันนะคะ อันนี้คือประวัติเห็นไหมคะ แสดงว่า เมื่อกี้ที่เดินมาใช่ไหม อย่างที่บอกว่าเราดูจากสถานที่จริงก่อนนะคะแล้วก็สันนิษฐานเอาจากสิ่งที่เราเห็นนะคะแล้วพอเรามาอ่านประวัติก็โอเคตามนั้นนะคะ <laughs> ถือว่าเริ่มพัฒนาแล้วนะคะเริ่มที่จะแบบดูออกแล้วว่าอะไรเป็นอะไรนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยบางทีพอสันนิษฐานไปแล้วมันไม่ค่อยจะถูกไงบางทีอะ ความมั่นใจของเราบางทีก็อย่ามั่นใจนักนะอย่างที่กี้พูดเสมอๆนะเพราะว่าบางทีพอมันผิดไปแล้วเนี่ยคนอื่นก็จะได้รับข้อมูลผิดๆไปด้วย เนี่ยค่ะ อันเนี้ยนี่เหลือพระให้เห็นแล้วนะ มีอยู่20องค์แต่ว่าตอนนี้เหลือไม่ถึงอ๋อนี่ไง ตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูปเหมือนกันค่ะ แต่สันนิษฐานว่า ตรงจุดนี้น่าจะเป็นพระพุทธรูปที่องค์ใหญ่กว่าเขาหน่อยนะคะซึ่งเหมือนกับเวลาที่เราไปในส่วนของวัดต่างๆนะคะ ที่เขาจะมี ระเบียงคดล้อมรอบในส่วนของเจดีย์ประธานใช่ไหมแล้วรอบๆระเบียงคดอ่ะ มันจะมีในส่วนของพระพุทธรูปที่อยู่รอบๆอย่างเงี้ยบางที่เนี่ยก็จะเป็นพระพุทธรูปที่ ระดับเท่ากันหมดเลยองค์เท่ากันหมดเลยแต่บางที่ก็จะมีเล็กมีใหญ่ลดหลั่นกันไป แล้วแต่การจัดวางรูปแบบของเขานะคะแต่ตอนนี้ที่กี้เห็นก็คือว่ามันเหมือนกับว่า20 องค์ที่อยู่รอบเนี่ย มันจะมีอยู่4องค์ที่จะใหญ่กว่าเขาอะนะคะ ซึ่งจุดที่เป็นจุดที่ใหญ่กว่าเขาเนี่ยมันก็จะตรงกับทางขึ้นเหมือนกันนะคะ ฝั่งนู้นก็เหมือนกันก็จะตรงกับทางขึ้นตรงนั้นนะคะแล้วก็ฝั่งนั้นก็จะตรงกับทางขึ้นตรงนั้นเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ คือที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ถ้าเป็นวัดที่อยู่ในเขตพระราชวังเนี่ยอย่างเจดีย์ที่วัด วัดเดี๋ยวนะ <laughs> ไปมาหลายที่มึนเดี๋ยวนะ วัดชัยวัฒนารามเนี่ยที่ปางประธานอ่ะเขาจะเรียกว่าจัตุรมุขเจดีย์ของเขาจะเรียกว่าจัตุรมุขแต่ที่นี่คือเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เรียกตามนั้นแล้วกันนะคะจะได้ไม่ผิด โอเคนะ ไปแล้ว เดี๋ยวเรา ขึ้นไปดูในส่วนของพระวิหารกันบ้างดีกว่านะคะถึงเวลาแล้วนะคะ ก็ถ้ายังมีคนอยู่บนนั้นเราก็เดินดูก่อน รอบหนึ่งนะคะแต่ถ้าเกิดไม่มีคนก็เริ่มได้เลยเพราะว่า เรามีข้อมูลอยู่แล้วนะคะ ใครที่มาอยุธยานะคะอย่างที่กี้บอกทุกคนคงรู้อยู่แล้วล่ะว่าที่วัดมเหยงแห่งนี้เนี่ยก็มีคนมากราบสักการะพระกันบ่อยนะคะที่นี่เขาไม่ได้มีแต่เฉพาะในส่วนของวัดเก่าฝั่งนี้อย่างเดียวเขายังมี วัดที่มีพระสงฆ์จำพรรษาแล้วก็ท่านเจ้าอาวาสที่นี่ก็ได้รับความศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนนะ มีคนมาที่นี่กันเรื่อยๆอยู่แล้วดังนั้นก็ใครผ่านมาก็อย่าลืมเข้ามาเยี่ยมชมโบราณสถานเข้ามากราบพระนะคะอย่างที่บอกว่าโบราณสถานพวกนี้ ถ้าไม่มีคนช่วยดูแลไม่มีคนช่วยอนุรักษ์มันก็ไปตามกาลเวลาค่ะอย่างที่กี้พูดเสมอว่ามัน ของเนี่ย สิ่งของเก่าๆทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้แบบโบราณค่ำคือเสมอไปนะคะมันต้องมีคนช่วยกันดูแลแล้วก็ มันเป็นที่มาที่ไปเป็นตัวบ่งบอกประเพณีวัฒนธรรมความเป็นเราอะนะคะ อย่างน้อยก็ถึงจะไม่รักมัน จนสุดใจก็ ขอให้อย่าทิ้งขว้างแล้วกันเนาะ ใครที่ผ่านมาก็มาเที่ยวอยุธยากันเยอะๆนะคะ คือในช่วงที่กี้ยังอยู่อยุธยาเนี่ยกี้ก็จะทำให้ดีที่สุดแหละนะคะพามาเที่ยวในทุกๆที่เลยใครที่ยังไม่เคยมาที่ไหนก็มานะคะเพราะว่า เดี๋ยวปลายปีนี้นะคะเขาจะมีงานมรดกโลกนะคะเดี๋ยวกี้จะอัปเดตให้อีกทีหนึ่งว่าวันที่เท่าไหร่บ้างโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปในส่วนของพระอุโบสถด้านหน้ากันเลยนะคะที่อุโบสถก็น่าจะเป็นจุดที่ ได้รับความนิยมมากๆเหมือนกันเมื่อกี้แอบส่องดูแล้วสวยงามมากนะคะดูจากไกลๆยังสวยเลย โอเคค่ะ